โยก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับคลิปวันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Epic Pirates กันอีกเช่นเคยนะครับนะแล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนหาดาบคู่โอเด้งแล้วก็ดาบ ซูซุยนั่นเองนะครับนะนั่นคือดาบเล่มนี้นะครับโอเคมา เราเริ่มกันที่ดาบซูซุยก่อนละกันนะครับวิธีการหาดาบซูซุยเนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับนะเอ่อเดี๋ยวผมกลับไปเกาะได้ดีกว่านะจะเข้าใจตรงกันนะครับโอเคครับมาเราก็มาอยู่ที่เกาะแรกกันแล้วนะครับนะให้ทุกคนนะครับไปที่หลังเกาะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวบินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไรอ่ะบินอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมเป็นไรอ่ะ บินแปลกๆอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้อะไรวะน่ะโอเค อ่ะให้ทุกคนไปที่หลังเกาะเขาก็เห็นเกาะตรงนู้นนะครับนะ ให้ทุกคนไปที่เกาะนี้นะครับ อ่าโอเคครับหลังจากที่เรามาเกาะอีกแล้วนะครับทุกคนนะครับทำการตีบอสนะครับอาจจะเป็นบอสตัวนี้ก็ได้หรือว่าบอสตัวนู้นก็ได้แต่ว่าให้นะว่าให้เป็นบอสตัวไหนก็ได้แล้วแต่นะฮะเออแต่ตัวนี้ก็ได้นะมาอยู่ใกล้เสกดีนะครับนะนี่ทำการตีไปนะครับจนกว่ามันจะ drop เป็นอาหารแมวแบบนี้นะครับแล้วก็ให้ทุกคนนะขึ้นข้างบนนะเพื่อที่จะเสกนะครับ พอเราเสกแล้วเนี่ยทุกคนไอตัวเอ่อซูซุยเนี่ยทุกคนมันก็จะเกิดแถวๆตรงนี้นะครับนะใช่แล้วเราก็ตีนะครับซึ่ง น่าจะโอกาส drop ดาบอันนี้เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะผมก็เออ ตีเร็วได้นะเออโอเคครับอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิว skill แล้วกันนะครับ skill E อันนี้นะครับ skill R ไม่มีเหรอ มีแค่ E เดียวอ่ะเอาเราต่อไปก็เป็นดาบคู่โอเด้งนะครับนะดาบคู่โอเด้งเนี่ยวิธีการทำนะครับให้ทุกคนมาที่เกาะโอเด้งก็คือเกาะนี้ครับเป็นเกาะวาโนะนะครับนะดาบคู่โอเด้งนะครับวิธีการทำก็ให้ทุกคนทำการไปตีโอเด้งตัวนี้นะครับนะ ตีจนกว่าจะ drop ดาบสองอันนี้คือดาบอาบาคิริกับเอ่ออะไรสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วก็เอามา craft กันนะวิธีการ craft ก็คือให้ทุกคนขึ้นมาข้างบนเขาตรงตรงนี้นะครับไอ้ต้นไม้เนี่ยสีชมพูเนี่ย ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลงไปข้างล่างนะจะมีโซโลอยู่นะครับ นี่ เงื่อนไขก็เดี๋ยวอ่ะเงื่อนไขตามนี้นะครับมีดาบอาบาคิริแล้วก็ดาบอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เอ่อตังเท่าไหร่วะตังล้านหนึ่งนะครับประมาณนี้แล้วก็กด craft ไปเลยนะครับแล้วก็คนก็จะได้ดาบมาแล้วนะครับ อ้าวกดผิดเนี่ย นี่ประมาณนี้นะครับ เอาละเดี๋ยวเรามารีวิว skill เลยแล้วกันนะครับนะ skill E skill R ประมาณนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะบ๊ายบายครับทุกคน จุกรูไอ้น้องล็อก